สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีนะครับผม ครับคลิปวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะครับผมแก้ปัญหาที่ว่าคอมเมนต์ใน TikTok ของเราไม่ขึ้นนะครับ คือเราลงคลิปลงไปใช่ไหมครับวิดีโอลงไปแล้วคราวนี้ คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอของเราอะ ไม่ขึ้นให้แสดงความคิดเห็นนะครับคราวนี้วิธีแก้นะครับไม่ยากเลยนะครับรับรองว่าได้ผลแน่นอนก่อนอื่นก็ให้คุณผู้ชมไปที่วิดีโอที่มีปัญหานะครับผมเช่นวิดีโอนี้เนาะมีปัญหาเนี่ยผมกดเข้าไปคอมเมนต์นะครับไม่มี ความคิดเห็นนะครับก็คือ ผู้สร้างนะครับไม่ได้เปิด ความคิดเห็นเอาไว้นะครับ คราวนี้วิธีการนะครับไปเช็คนะครับก็คือให้คุณผู้ชมมาที่จุดไข่ปลา3จุดนะครับตรงนี้เลย หลังจากนั้นเลื่อนไปเรื่อยๆครับจากนั้นเลื่อนไปทางซ้ายนะครับแล้วจะเจอรูปกุญแจนะครับที่ล็อกอยู่นะครับเขาเขียนว่าการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไป คุณผู้ชมจะเห็นเลยครับสิ่งที่ ชัดเจนนะครับถ้า คอมเมนต์นะครับไม่ขึ้นนะครับเขาจะบอกเลยครับใครสามารถดูวิดีโอนี้ได้บ้างผมแนะนำให้คุณผู้ชมเลือกเป็นสาธารณะหรือทุกคนก่อนนะครับอันนี้ แล้วสิ่งสำคัญเลยนะครับ คือตรงนี้ครับอนุญาตให้แสดงความคิดเห็นเห็นไหมครับ สวิตช์ อยู่ทางด้านซ้ายแสดงว่าสวิตช์ปิดอยู่ นะครับวิธีการเปิดก็คือสลับสวิตช์ไปอย่างนี้เลยครับ นี่เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้เองครับผมคราวนี้เดี๋ยวผมจะกดออกครับ แล้วคราวนี้ลองไปกดที่คอมเมนต์อีกรอบ เห็นไหมครับ ผมก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนไปสวัสดีนะครับแล้วก็ คอมเมนต์เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับผมวิธีการแก้ปัญหาที่ว่าคอมเมนต์ไม่ขึ้นบนหน้า วิดีโอ TikTok ของเรานะครับลองเอาวิธีนี้ไปใช้งานครับรับรองว่าได้ผลแน่นอนนะครับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ลองทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้ผลหรือไม่ได้ผลก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมจะได้รู้ feedback กลับมาเนาะ ก็ถ้าได้ผลก็ดีใจด้วยครับแต่ถ้ายังไม่ได้ผลนะครับ ผมก็จะหาวิธีใหม่ๆมาให้อีกนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกวิธีที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ให้คุณผู้ชมได้นะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับคลิปวันนี้ถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับส่วนคลิปวันหน้านะครับ ทางสอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางไอทีจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ